ใต้แสงจันทร์สีขุ่น เขาลอยอยู่เหนือหมู่บ้าน เคลื่อนไหวไปตามแรงลม ดวงตาเปล่งแสงแดงราวถ่านไฟ ตำนานผีกระหัง ยามค่ำคืนในท้องทุ่งอันเงียบงัน มีเงาหนึ่งร่างโบยบินผ่านแสงจันทร์ ปีกที่ทำจากใบกล้วย เสียงครวญเบาๆ ดังก้องในลม ผู้คนเรียกมันว่า ผีกระหัง ในอดีตกาล เขาคือชายผู้ฝึกไสยเวทเพื่อแสวงพลังอาคม แต่กลับใช้มนต์ผิดทาง จิตวิญญาณแตกสลาย ถูกคำสาปให้กลายเป็นปีศาจครึ่งคนครึ่งนก บินไปกินของสกปรกและซากสัตว์ยามราตรี ใต้แสงจันทร์สีขุ่น เขาลอยอยู่เหนือหมู่บ้าน เคลื่อนไหวไปตามแรงลม ดวงตาเปล่งแสงแดงราวถ่านไฟ ผู้เฒ่ากล่าวว่า หากได้ยินเสียงฟึบฟึบเหมือนใบกล้วยกระพือหลังคาบ้าน อย่าเปิดประตู อย่ามองขึ้นฟ้า เพราะนั่นคือกระหัง ผู้ที่ยังถูกลงทัณฑ์ให้บินหิวโหย ไม่รู้จบ
พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ เริ่มต้นการสมัครเพียง 100 ถึง 300 รับโบนัสเพิ่มทันที 50% เงื่อนไขสะสมแต้มเทิร์นให้ครบ 10 เท่า ยิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก
สมัครได้ที่ @789steps.